จะได้รีวิวหรือเปล่าไม่รู้ปีใหม่ล่าสุดเดี๋ยวเพราะว่าปีใหม่ของเอลชาราวีคือมันมีแค่ปีอะไรนะปี Golden Rookie ไม่มีปีใหม่เลยแล้วตัวนี้เรียบร้อยครับ Returned บวก5ไปโชว์เข้าไปครับบวก5ได้รีวิวด้วยแต่ก็อด โบโอ้โหติดด้วยเซฟานเอลชาราวีก็ได้ปีกซ้ายคนใหม่ของทีมครับเซฟานเอลชาราวีเดี๋ยวขอไปดู stat บวก5ของเขาก่อนดีเอลชาราวีโอ้โหปีกซ้ายถือว่าได้เรื่องครับขอดูความอึดก่อนความอึดอยู่ที่โอ้โหความอึด98เนี่ยอาจจะเป็นปัญหาหรือเปล่าเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาโอ้โหเราซ้าย3ด้วยเพิ่งเห็นซ้าย3แต่ไม่เป็นไรนะถือว่าจุดเด่นคือเป็นเรื่องความเร็วอยู่แล้วแหละเรายัดเข้าทีแล้วก็เดี๋ยวรีวิวไปทางหน้าเอลชาราวีไปด้วยเลยแล้วกันครับหากใครกำลังมองหา ID เทพๆราคาถูกต้องที่นี่เลย ID FIFA 4 Shop by Oat บริการรับซื้อและขาย ID FIFA Online 4 ไม่ว่าจะเป็นทีม M ล้วนทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอดนอกจากนี้ยังมีบริการโอน M รับดึงนักเตะหายากและอื่นๆอีกครบวงจรใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สำหรับหลายๆคนนั้นอาจจะจำเขาได้ในบทบาทฟีฟ่าออนไลน์3กับทรงผมโบฮอคตลอดกาลกับคนนี้สเตฟานชลวันนะที่แบบว่าไปเลี้ยงจระเข้ที่แบบบางทีเราก็ต้องแบบเอาจระเข้แบบเอามาเคาะเอามายังอีกยังไม่พออีกนะก็สำหรับวันนี้ครับเอลชาราวีเป็นปีใหม่ล่าสุดคือปี Returned นั่นเองนะ ก็อย่างที่เรารู้กันครับสเตฟานเอลชาราวีหลังจากที่อยู่กับร่วมฟีฟ่าออนไลน์มาตั้งแต่ภาค 2 3 4จนถึงตอนนี้เนี่ยก็เป็นปีใหม่ล่าสุดอย่างปี Returned ด้วยนั่นเองแล้วก็ขอบคุณสมัคร member จากน้องไทม์ด้วยนะขอบคุณมากครับก็สำหรับเอลชาราวีตอนนี้เนี่ยก็ไปโลดแล่นอยู่กับทีมโรม่านั่นเองแต่ว่าทรงผมตอนนี้เนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนไปจากในรูปแล้วนะในชีวิตจริงถ้าใครได้ติดตามเอลชาราวีจริงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ดูหน่อยละกันนะครับพี่บอกเลยว่าตอนฟีฟ่าออนไลน์3เนี่ยพี่ว่าหลายๆคนน่าจะเคยลองเล่นกันอยู่แล้วนั่นเองนะครับส่วนจุดเด่นของเอลชาราวีก็น่าจะที่รู้ๆกันคือจะเป็นเรื่องของความเร็วนั่นเองนะครับเป็นความเร็วที่จี๊ดจ๊าดครับแต่ว่ามันก็อาจจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียเดี๋ยวพาไปดูก่อนแล้วว่า stat มันเป็นยังไงด้านในเลยครับเอาละครับโอ้โหเรียกได้ว่าการ์ดสวยจัดนะครับเซฟานเอลชาราวีนั่นเองนะครับก็เป็นปี Return เนี่ยเป็นปีใหม่ล่าสุดด้วยทำออกมาก็ถือว่าเอาจริงนะถ้าใครคิดว่ากำลังจะอยากลองเล่นจริงๆเนี่ยแนะนำว่าให้เปิดใจก่อนเพราะว่าเป็นตัวหนึ่งที่รูปร่างค่อนข้างผอมเวลาเบียดเนี่ยอาจจะเบียดยากนิดนึงแล้วก็เท้าซ้ายเนี่ยพี่บอกว่าเห็นผลมากๆเดี๋ยวไฮไลท์เนี่ยจะมีให้ดูเลยว่าเท้าซ้ายนี่โอ้โหบางทีจะจ่อยิงออกก็มีนะครับแล้วก็เรื่องจุดเด่นเนี่ยคือจะเป็นเรื่องความเร็ว skill move ที่มาได้ดีนั่นเองแล้วก็มีทางหน้าของ speed dribbler นั่นเองนะครับสำหรับปีนี้เนี่ย FP อยู่ที่ 21 ก็ถือว่าทำดีเพราะปีใหม่ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นปี Golden Rookie นั่นเองครับทำมาใหม่ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆส่วนข้อดีเนี่ยมีแค่นั้นครับ มีแค่วิ่งเร็วเลยข้อเสียเนี่ยอันดับแรกไปดูที่ความอึดก่อนเลยนะดูฮะความอึด102นะครับคือในไฮไลท์เนี่ยจะมีให้ดูเลยว่าประมาณนาทีที่50ไม่ต้องถึง60 70นะ50เนี่ยชาลาวีเอาแล้วความอึดนี่โอ้โห ถ้าเปรียบกับน้ำมันก็เติมรถ CRV อ่ะรุ่นเก่าอ่ะสูบเลยดีกว่าก็ความอึดแป๊บเดียวหมดด้วยนะครับแล้วก็ข้อเสียเนี่ยเรื่องความแข็งแกร่งก็อย่างที่ทุกคนรู้ๆกันอยู่แล้วนะครับความแข็งแกร่งอยู่ที่ 98 แค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลยแนะนำว่าต้องเปิดใจแบบเปิดใจหนักๆนะครับถึงจะแบบว่าเล่นมันแล้วมันได้ดีนะไม่งั้นโอ้โหพี่บอกเลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นยากประมาณหนึ่งนั่นครับถ้าสมมติให้เปรียบเทียบเนี่ยว่ามันอารมณ์คล้ายๆใครพี่แนะนำว่าให้เราคิดถึงมูริก22 UCL แต่เป็นมูริกเวอร์ชันที่แบบว่ามีแต่ความเร็วเฉยๆนะครับแค่นั้นเลยแนะนำว่าเปิดใจด้วยแล้วก็ใครที่อยากเล่นก็แนะนำเป็น full มิลานแล้วกันนะครับน่าจะตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะ full มิลานก็ในเรื่องเกมรับด้วยนั่นเองนะก็ลองไปปรับดูแล้วกันครับเอาล่ะถ้าใครเป็นแฟนเอลชาราวีฝากกดไลค์ฝากกดติดตามตามไปดูว่าไฮไลท์ด้านในจะเป็นเยี่ยงไรกันเลยครับ มาลอง full 23 TY หน่อยไหมฮะพี่ป๋องมี full เลยเหรอ พี่ป๋องมี full เลยเหรอคลัชเฮ้ยได้นะคลัช โอ้ได้เลยนะครับยินดีเลยครับผม เอลชาราวีมาก่อนครับเอลชา อุ้ย แหมกะจะเกิดซะหน่อยครับ เอลชา วางบอลมาก่อนครับเอลชา ฮึบ ไปครับเอโต้ ไหลขวามาครับไปที่เอลชา อึบ อึบ อึบโอ้โหเอลชาให้มันยิงออกโอ้โหเอลชาโอ้โห ยิงอุ้ยจุดโทษสวย จุดโทษสวยดิครับ สวยงามโหสวยงาม เดี๋ยวลอง BTV ได้ครับ โอ้โหแดงเลยอ่ะวิเอล่าคนที่สังหารไม่ใช่ใครครับวันนี้สเตฟานเอลชาวีครับสเตฟานเอลชาลาวีสวยงามครับขึ้นนำไปก่อน 1-0 ครับเอลชาเว้ยขอบคุณ member ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ member ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับโอ้โหเอลชาครับซัดด้วยซ้ายครับโอ้โห ประตูไม่ทันจริงนะลูกนี้ Returnes เอลชาลาวีเอาที่เราไม่เดือดร้อนนะ donate นะพี่ถ้าเดือดร้อนพี่ก็ไม่ได้ดีใจนะที่ได้มาเอาที่แบบว่าเราแบบตั้งใจให้จริงๆอะ ไปแล้วครับเอลชา เอลชา เฮ้ยโอ้ย ยิงเรียบร้อยครับเอลชาลาวี1ประตู1 assist ครับนี่เราเปียทองคำมาซัดลูกนี้ก็ไม่พลาดครับโอ้โหเราโล่งๆเลยอะ โล่งๆครับเอลชาหมุนด้วยนะนี่ไม่ได้ดูครับ เบิ้ลไปให้เลยครับเอลชา ฮึบ ไปครับ ฮึบเอา ยิงดิครับโอ้โหเอลชาครับแม่สายลากเลื้อยครับแต่ว่าถ้าให้เทียบกับมูดิกนะพี่ว่ามูดิก22อยู่ยังจะเล่นง่ายกว่าเลยอ่ะคือเอลชาลาวีอ่ะตีนซ้ายมัน3แล้วบอลมันไม่ได้แบบว่าติดเท้ามากจนเกินไปอ่ะคือมันเลี้ยงบอลห่างเท้าอ่ะใช้คำนี้ดีกว่าเลี้ยงบอลห่างเท้าพี่ว่าเล่นมูดิก22ก็จะเล่นง่ายกว่าในราคาที่แบบว่าใกล้ๆกันนะครับเคซิเย่เล่นกองหลังไม่ได้นะครับบอกให้ AI เออเลยอ่ะ AI นะถ้าจะเล่นก็โตโมริเล่นได้ครับ เล่นได้แบบเล่นได้เลยอ่ะโอ้โห เอลชาลวีดิครับ AI แนะนำโตโมริดีกว่าครับกองหลังจะเฟียวมากนี้เอลชาลวีครับ โบฮอกไปที ตัวตึงฟีฟ่าออนไลน์3เนี่ยเอาเอลชาดูครับลูกนี้ ใส่ปุ๊บตีนซ้ายแต่ซ้ายสาวนี่มีปัญหามากๆนะสำหรับแผ่นนี้ที่อัพเข้ามาใหม่นะครับแนะนำนะต้องตีนซ้ายสัก4สัก5เนี่ยจะเล่นได้มากกว่านี้เด้อ ไปแล้วครับเอลชาติดเครื่องมาติดเครื่องโอ้โหมานะ โอ้โหไม่ไหวนะไม่ไหว เบียดโอ้โหเบียดกับฟันไดได้ด้วยเงี้ย อ้าวมาแล้วครับ เฮ้ยโอ้โหเอ้า ยิงโอ้โห ผิวจ้าดมาเองคนเดียวจากบริเวณกลางสนามครับแล้วก็แปรด้วยขวาลูกนี้โอ้โห เอลชาครับมันก็มุดได้อยู่แหละแต่คือถ้าพูดกันตรงๆมันก็ยังเหมือนกับมันยังทำมันก็ดีกว่าปี Golden Rookie ที่มันมีมาอยู่นั่นเองนะครับก็ พอไหวอยู่แหละนิดนึงแหละต้องใจรักด้วยนะต้องใจรักมันด้วยนะเพราะน้องเขาน่าจะมีอยู่นะน้องฟาโรห์อ่ะฮึบ เอลชาลวี เอลชาลวีตีนซ้ายโอ้โหไม่ได้เลยครับตีนซ้าย ปึ๊บ ไหลมาเอลชา หมุนไปก่อนนะอ้าวมาเอลชา หมุนมาหนึ่งที ปั่น เรียบร้อยอู้ เฮ้ยปั่นได้อยู่นะเนี่ยเอลชาลวีโอ้โหแล้วลากเดี่ยวมาอีกแล้ว คือต้องใจรักอ่ะมันเล่นยากอยู่นิดนึงคือบอลมันห่างเท้าอย่างที่บอกนั่นแหละครับแต่ว่าลูกปั่นก็ถือว่าปั่นดีนะมุมนี้ถ้าปั่นเข้าก็ถือว่าคลาสสิกแล้วแหละถ้าปั่นไม่เข้าต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะโอเคแฮตทริกไปครับเอลชาลวี โอ้แต่ตอนนั้นแบบว่ามหาอำนาจเลยอินเตอร์กับ AC อ่ะ ไปแล้วครับ ไหลมา1 assist ไปก่อนมาเอลชาลวีเอลชาลวี เอลชาลวีครับ1 assist ให้เอโต้ สวยงามดีครับ พอดีจะกลับมาเล่นจะซื้อรหัสสักหมื่นนิดๆโอเคไหมครับได้นะซิกถ้าเติมเอง10,000อ่ะไม่ได้ของในแต่ถ้าซื้อรหัส M ล้วนเนี่ยหรือไม่ก็ทีมที่พร้อมเล่นนะ10,000น่าจะโหดเลยนะครับ ปล่อยแล้วโอ้โหเคียซ่าช้าเลยเอ้ยจึ๊บเอาละชาลวี ฮึบนี้ ชาลวี ชาลวีต่อใครอีกหนึ่งที โอ้ยหลักพี่นี้หลายตัวแล้วเดี๋ยวนี้
อาร่า012 แผนดีแพ็ค1จะซื้อพีมิลเลอร์มาเสริมทีมดีไหมครับ
ขอบคุณ donate จากน้องไผ่เหรอขอบคุณมากครับไผ่พงศธรนะ ไปครับเอลชาลวี เปิดมา เรียบร้อยครับ1 assist จากเอลชาลวีครับ แม่เอลชาลวีก็นี่ไงสมาร์ทลองเล่นอยู่เอลชา กำลังลองอยู่ครับผม มา เบิร์นมาอีกที ฮึบ ปึ๊บ ฮึบ ปั่นเรียบร้อยเอลชาลนี้ทิ้งตัวละเอลชาลวีครับ โอ้โหดูอันนี้ออนโกก็ออนไม่ทันแล้วฮานาโนวิช ลูกนี้เอลชาก็จะจ่อก็ปั่นเข้าขวาแต่อย่าเข้าซ้ายนะยิงออกฮะ เอลชาโอ้โหปีใหม่ลิเตอร์เนส ลิเตอร์เนส โอเคสวยงาม ไหลให้เลยครับเอโต้โอ้โหเอโต้ เอโต้เรียบร้อยครับ1 assist จากสเตฟานเอลชาลภาพครับโอ้โหก็คือเอาง่ายคือชาลวีก็คือเป็นคนที่แบบว่าเล่นกับจระเข้นะฮะ <laughs> ที่นั่นชาละวันนะฮะ ลูกนี้ก็ไม่พลาดแล้วเอโต้ปีนี้2ท้าด้วยสับ PFA ครับไม่ว่าจะเป็นการยิงจ่อๆก็มีให้เห็นครับแล้วก็หลายๆเรื่องคือเท้าซ้ายเนี่ยคือถ้าไม่ใกล้จริงๆเนี่ยอาจจะยิงยากนิดนึงนะครับแล้วก็ตอนต้นคลิปเนี่ยลืมบอกในเรื่องการปั่นโค้งเนี่ยก็ถือว่าปั่นโค้งได้ดีอยู่ประมาณนึงเลยนะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่มากแต่พี่แนะนำว่ามันเป็นอีกตัวหนึ่งที่มีส่วนร่วมกับเกมรุกค่อนข้างดีมันจะบีบเต็งมาอยู่แดนกลางซะเป็นส่วนใหญ่เลยเพราะเพอเนี่ยเราสามารถจับเขาไปเล่นตำแหน่งกลางรุกก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับราคาตอนนี้บวก5วันนี้ก็คือวันที่3นะครับราคาอยู่ที่ 4,000 ล้านแค่นั้นเองสำหรับบวก5นะครับพี่ก็แนะนำว่าถ้าใครอยากจะเล่นก็รอมันบวก8ออกมาใหม่พี่ว่าน่าจะเล่นได้เลยทีเดียวนั่นเองนะครับ เรียกว่าพอรีวิวเสร็จนี้แบบว่ากะจะตีทิ้งนะครับมันติดบวก6ด้วยโอ้โหอย่างนี้ต้องรีวิวใหม่ไหม <laughs> อะไรของเขาก็เนี่ยรีวิวเสร็จไปซะแล้วนะครับสเตฟานเอลชาลวีนะฮะโอ้โหมีคนมารับเป็นที่เรียบร้อยแล้วสเตฟานเอลชาลวีโอ้โหแล้วปีนี้เรียกว่าการ์ดสวยเลยอะลาก่อยเอลชาลภาพดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยละกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ